เมื่อหลายปีที่แล้วที่ประเทศอินเดีย มีเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกสองคน เขาตายไป ลูกสองคนก็เลยมาแบ่งมรดกกัน ในจำนวนมรดกที่ ทิ้งไว้ให้กับลูกเนี่ย มีของหลายอย่าง แต่สิ่งสุดท้าย ที่ต้องแบ่งกันก็คือแหวนเพชร กับแหวนเงิน คนที่เป็นพี่ถามน้องบอกว่า ถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ย น้องคิดว่า แหวนเพชร กับแหวนเงินเนี่ย พ่อจะให้ใครได้แหวนเพชร น้องก็เลยพูดบอกว่า พ่อคงจะให้พี่นั่นแหละ เพราะว่าพี่ เป็นพี่ของผม ช่วยดูแลผม แทนพ่อ พ่อน่าจะให้พี่นะ พี่ก็ดีใจที่น้อง พูดเช่นนั้น ก็เลยเป็นอันว่าน้องได้ แหวนเงิน พี่ได้แหวนเพชร ราคาเนี่ย เทียบกันไม่ได้เลย ว่าแหวนเพชรมันจะมีค่ามากกว่าแหวนเงินมากขนาดไหน เวลาผ่านไปหลายปี คนที่เป็นพี่เนี่ย ก็ตั้งบริษัทเพิ่มขึ้นมาอีก5บริษัท บริษัท ไม่ไปหน้ามาหลัง ขาดทุนล้มละลาย คนที่เป็นภรรยาก็กลัวว่ากฎหมาย ฟ้องล้มละลาย มันจะถึงตนเอง ก็ทำการหย่าไว้ก่อนแล้วก็หอบหิ้ว สมบัติหนีจากผู้ที่เป็นสามี ส่วนลูกก็หอบหิ้ว เงินส่วนหนึ่ง หนีไปเรียนต่อที่อเมริกา แล้วก็ไปยาวเลยไม่กลับมา ทิ้งให้ตัวเขา ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย อ้างว้าง สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา ก็ใช้สุราเป็นที่ พึ่งที่ปรึกษา สุดท้ายเอาไปเอามาเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าและก็โรคพิษสุราเรื้อรัง ไม่นานเขาก็ตายไป ส่วนคนที่เป็นน้องเนี่ย ที่ได้แหวนเงินเนี่ย เขาก็เปิดร้าน ขายอาหาร ขายของชำ แล้วก็ อีกหลายร้าน อีกหลายสิ่งที่ต้องค้าขายนะจำไม่ได้ว่าอะไรบ้าง ธุรกิจก็ไม่ค่อยจะดี เริ่มจะขาดทุนลงเรื่อยๆเรื่อยๆ คนที่เป็นภรรยา ก็เลยเข้ามาปรึกษาว่า ถ้าทีคงจะไปไม่รอดนะ เราขายร้านดีไหม คนที่เป็นสามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรออีกสักพักก่อน มีอยู่วันหนึ่ง เขาก็เลย เอาแหวนเงินนะมาดู ดูไปเขาก็คิดไปว่าพ่อเรารวย มากขนาดนี้เนี่ย ทำไมพ่อไม่ทำแหวนเพชรขึ้นสองอันให้พี่ด้วยให้เราด้วย พ่อจะสร้างกี่อันก็ได้ ทำไมพ่อ ต้องทำขึ้นมาแค่อันเดียว แล้วให้เราต้องได้ แหวนเงินเช่นนี้ ดูไปคิดไปดูไปคิดไป แล้วมันมีคำคำหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้ เป็นภาษาอังกฤษนะ อยู่ที่แหวนเงินนะ ถ้าแปลเป็นบ้านเรา ใจความก็คือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นภาษาอังกฤษนะหลวงพ่อจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ แปลเป็นไทยก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พอเขาเห็น ตัวหนังสือที่แปลว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเขาฉุดคิดขึ้นมาได้ทันทีเลยว่า นี่แหละ คือสิ่งทำใจเรา นี่แหละ คือมรดกอันล้ำค่าที่พ่อ แบ่งไว้ให้กับเรา ให้ปัญญาเนี่ย มันใช้ไม่หมด มันกินไม่หมด ให้ปัญญาได้ชื่อว่าให้แสงสว่าง ให้ชีวิต ให้ทรัพย์สินที่ มีมูลค่าที่ตีมูลค่าไม่ได้เลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นคำพูดที่เขาปลอบใจตัวเอง และก็ปลอบใจภรรยาทุกครั้งที่มาปรับทุกข์กับเขา ท่าทีของใจที่รู้จัก ปล่อยและวาง ท่าทีของใจที่ทำอะไรอย่างมุ่งมั่น ท่าทีของใจที่มีความอดทน ไม่ยอมท้อไม่ยอมถอย สติปัญญากำลังกายกำลังใจมีเท่าไหร่ เขาทุ่มเทให้กับงาน ทุ่มเทให้กับภาระหน้าที่ที่เขาได้รับ แต่การทุ่มเทเขานั้นนะเป็นการทุ่มเท ด้วยใจที่มันปล่อย ด้วยใจที่มันวาง เพราะเขาทำใจว่าสักวันหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ดี สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ร้าย สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันขึ้น สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันลง สักวันหนึ่งมันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องเสีย ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้ไม่มีอะไรจะแน่นอน ไม่ว่าชีวิตเขาจะเจอกับสิ่งใดเรื่องใด เขามีวิธีการทำใจ ด้วยคำ ที่ พ่อแกะสลักไว้ที่แหวนเงินนั่นนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันเป็นคำพูด ที่มีอยู่ในหัวใจของศาสนาเรา อนิจจังและทุกขังไง ไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ไม่คงทนถาวร คลื่นทะเลที่ ซัดเข้าหาฝั่ง มันก็อันตรธานหายไป ไม่นานมันก็ซัดเข้ามาแล้วก็อันตรธานหายไป มันขึ้นสูงขนาดไหนมันก็ลดลง ต่ำระดับนั้น แค่วันเดียวมันมีทั้งขึ้นมันมีทั้งลงเห็นไหม ชีวิตของพวกเราก็เช่นเดียวกัน มันไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรจะแน่นอน เราจะไปยึดมั่นถือมั่นในความได้ความมีความเป็นของเรา ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นอย่างแน่นแฟ้น วันใดที่มันแปรเปลี่ยนไป วันใดที่เราจาก หรือวันใดที่มันจากเราไป ถ้าเราไม่จากมัน มันก็จากเรา มีสองอย่างเท่านั้นแหละ มันไม่คงทน มันไม่ถาวรหรอก ไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตาม จะรักและหวงแหน มากขนาดไหน เป็นของมีค่าหรือไม่มีค่าสำหรับเรา สถานภาพของมัน เราไม่จากมันก่อน มันก็จากเราก่อน ไม่วันไหนก็วันหนึ่งอย่างแน่นอน ถ้าเราเตรียมตัวและเตรียมใจเช่นนี้เนี่ย วันใดที่ความจริงนั้นมาถึงเรา เราจะไม่สะทกสะท้าน เราจะไม่หวั่นไหว เราจะมีความสุขอยู่ได้เหมือนเดิม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและผันผวนของชีวิตเรา พูดอยู่เสมอบอกว่า ชีวิตเราจะสุขหรือจะทุกข์ มันไม่อยู่ที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา และมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไร หรือไม่ได้ทำอะไร มันอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวและวางใจของเราต่อสิ่งนั้นอย่างไรต่างหาก ถ้าใจเรารู้จักคำว่าปล่อย รู้จักคำว่าวาง ใจเรารู้จักคำว่าสงบ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ใจเรารู้จักคำว่ารักและเมตตาอันบริสุทธิ์ ใจเรารู้จักคำว่านิ่ง รู้จักคำว่ามั่นคง หนักแน่น ไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดทั้งสิ้น พยายามที่จะสบตากับความจริง พยายามที่จะเรียนรู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น มันไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวเลยในโลกนี้สำหรับคนที่พยายามที่จะเรียนรู้ความจริงของชีวิตเนี่ย ไม่มีอะไรจะน่ากลัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้ หาวิธีข้ามพ้นมันไปให้จงได้ มันเป็นข้อตรวจสอบ มันเป็นสิ่งที่ขัดเกลาเจรไนเสริมสร้างพัฒนาชีวิตของเรา ให้มีความอดทน ให้มีความแข็งแกร่ง และให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอันยิ่งใหญ่ เราต้องเรียนรู้ พยายามทำความเข้าใจมัน กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราจะได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่า มันไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้ มันไม่มีอะไรจะแน่นอน มันไม่มีอะไรที่เราจะเป็นเจ้าของครอบครองมันได้หมดทุกอย่าง เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน มีกรรม มาคนละแบบคนละอย่าง เหตุปัจจัยที่สร้างมาก็คนละแบบคนละอย่าง เขามาตามวิธีทาง แห่งกรรมของเขา เราก็มาตามวิธีทางแห่งกรรมของเรา มาพบมาเจอกันเพียงแค่ชั่วครู่ เพียงแค่ชั่วคราว เราก็พยายาม ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ กับเขาให้ดีที่สุด สิ่งที่เราทำกับเขานะ มันจะเป็น กริยา และปฏิกิริยาที่ตอบสนองเรากลับคืนมา กริยา ที่เราทำกับเขาเนี่ยเหมือนกับเราฝาก สิ่งของ ฝากอะไรไว้กับเขา เวลาเขาส่งคืน หรือเราขอคืน เราก็จะได้รับของที่เราฝากเอาไว้นั่นแหละ ฝากคำพูดอะไร ฝากท่าทางของใจอย่างไร ฝากการกระทำอย่างไร ไว้กับเขา สิ่งที่เราฝากไว้ มันก็จะเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบ มาหาเรา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง สอนพวกเราให้มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับทุกคน มันจะไม่ได้เป็นสิ่งที่บาดหมาง สิ่งที่อาฆาต สิ่งที่พยาบาท สิ่งที่จองเวรต่อกันและกัน ไม่ต้องมาเป็นหนี้กรรมหนี้เวรชดใช้กัน เพราะมันไม่มีอะไร อะไรที่จะต้องมา คิดบัญชี ต่อกันและกันอีกต่อไป เพราะใจไม่มีอะไรต่อกัน ถ้าใจมันมีอะไรต่อกันต่อกันอยู่ มันก็ต้องมาลบล้าง ฆ่าฟัน หรือมาชดใช้กัน อีก ในการข้างหน้า อยู่ ด้วยปฏิสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวก อยู่ ด้วยใจที่มันปล่อย ด้วยใจที่มันวาง เมื่อใดที่ฉันจากไป ทุกอย่างก็จบสิ้น จะไม่มีอะไรค้างค้างอยู่ในใจของฉันสำหรับเธอ สำหรับใคร สำหรับสิ่งใดทั้งสิ้น ต้องทำให้มันจบ ต้องทำให้มันสิ้นก่อนที่ลมหายใจจะขาด ก่อนที่ลมหายใจจะสิ้น ต้องให้มันตายก่อนตาย ความตาย ต้องให้มันเกิดขึ้นก่อนที่ความตายจริงจะมาถึง ตายในที่นี้คือ ไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใดทั้งสิ้น ถ้ายึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใดใดอยู่เนี่ย แสดงว่ามันยังไม่ตาย มันยังมีเชื้อที่ต้องเกิดใหม่ สะสมสิ่งใดไว้ ก็สิ่งนั้นแหละพาไป ดีก็พาไปดี ไม่ดีก็พาไปไม่ดี ยิ่งเราสะสมสิ่งที่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อชีวิตของเรา คือพฤติกรรมการกระทำของใจที่มันขุ่นมัว พฤติกรรมการกระทำของใจ ที่มันมีความยึดมั่นถือมั่น ถือสาหาความ ไม่ปล่อยไม่วาง ถ้าทีอย่างเนี้ย เราเจ็บสะสมมากเท่าไหร่ มันก็จะเป็นเจ้านายพาเราไป อยู่ก็ทุกข์ ไปก็ทุกข์ ท่าทีของใจเช่นนี้นะ อันตรายมาก วาระสุดท้าย จิตของเราเนี่ย มันอยู่กับสิ่งใดส่วนใหญ่ คุ้นเคยอยู่กับอะไรก็ง่าย ในการที่มันจะพลัดหลงไปกับสิ่งนั้น สภาพอย่างนั้นแหละจะพาเราไปเกิดทันทีเลย การตายเนี่ย ถือว่า เป็นวินาทีทองเลย การตายเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่สำคัญที่สุดเลย เราปฏิบัติมาชั่วชีวิตของเรา จะไปดีหรือไม่ดีเนี่ย คำตอบมันอยู่ที่วาระสุดท้ายของจิตใจเรา ลูกศิษย์หลวงปู่ดูลย์องค์หนึ่งท่านนอนป่วยอยู่ตั้งนาน นับเดือนเลย หลวงปู่ดูลย์ท่านไปเยี่ยมพระลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่ดูลย์ได้บอกกับพระลูกศิษย์องค์นี้ว่าที่เราปฏิบัติมาชั่วชีวิตของเรา ก็เพื่อที่จะนำมาใช้ ในวาระสุดท้ายนี่แหละ ขอให้ทำใจให้เป็นหนึ่ง แล้วปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือคำที่ท่านแนะนำนี่คือคำที่ท่านสอนลูกศิษย์ท่าน ในวาระสุดท้าย ทำใจให้เป็นหนึ่งแล้วปล่อยวาง ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเรา คง ไม่คิดนะว่า สภาพอย่างนี้เนี่ย เราจะต้องทำในขณะที่เราจะสิ้นใจ แล้วเรามั่นใจไหมว่าเราจะทำได้ในขณะที่เราจะสิ้นใจ สติสตังก็เหลือน้อย เวทนาก็แก่กล้า สภาพเวทนาที่แก่กล้า สติสตังก็เริ่มเรอะเรือนเนี่ย เราจะทำใจของเรา ให้มันเป็นเหมือนอย่างหลวงปู่ดูลท่านว่าได้อย่างไรกัน ขนาดตัวเราใจเรา ก็ดีพอสมควรในปัจจุบันเนี่ย เรายังทำไม่ค่อยได้เลย ปล่อยไม่ค่อยได้ วางไม่ค่อยได้ เห็นอะไรเจออะไร ได้ยินอะไร สิ่งที่เรา กระทำตอบ ก็คือความสะเทือนและหวั่นไหวของจิตใจใช่ไหม หลายครั้ง ที่เราพลาดพลั้งต่อผัสสะ หลายครั้ง ที่เราโง่ต่ออารมณ์ของเรา แทบจะไม่มีคำว่าชัยชนะต่ออารมณ์และผัสสะเลย มีแต่ผู้แพ้ สะกดแต่คำว่าแพ้ ไม่เคยสะกดคำว่าชนะ ได้เลยในหัวจิตหัวใจของเรา ถ้าเราไม่สามารถชนะ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งในใจเรา ชนะความขุ่นข้องหมองมัว ชนะความฟุ้งซ่าน ซึ่งมันมีอยู่ในใจเราเนี่ย มันยาก เหลือเกินที่ เราเนี่ยจะทำใจ ให้มันสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่มากระทบและสัมผัสได้ เรามีความคุ้นชินและเคยชิน กับการ ที่เรา ฟุ้ง ปรุงแต่ง ขบกัด เก่งและคุ้นชิน กับการที่จะคิดปรุงแต่ง เหยียบย่ำทำลายใจ เก่งในการที่จะหาอะไร มากลบเกลื่อน ไม่ให้เราเห็นความเป็นจริงของจิตของใจเรา ด้วยการหนีจากมัน ไปเสพคุ้นอยู่กับสิ่งอื่น ไปให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น เก่งในการหนีจากใจ เก่งในการหนีจากความเป็นจริงที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วเราจะเห็นธาตุแท้ความเป็นจริงของตัวเราได้อย่างไร และอุปนิสัยที่มันไม่ดีเช่นนั้นนะ ในเมื่อเราไม่เห็น เราจะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงมันได้อย่างไร มันรอเราเห็นและรอเราเปลี่ยนแปลง มันรอเรามาดู และรอเราที่จะเปลี่ยนแปลงมันพัฒนามัน นี่หันหลังให้กับมัน ไม่ค่า ไม่ให้ความสำคัญ ใจที่ไม่ดู ใจที่ไม่ขัดเกลา คำว่าสันเรขะคือขัดเกลาใจเนี่ย เจรไนใจเนี่ย คำว่าข่มคำว่าฝืนคำว่าอดคำว่าทน แทบจะไม่มีเลย ตามใจตลอด ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูก มันเป็นยังไง รักษาอัตตน อัตตาตัวตนศักดิ์ศรี ไม่ได้คำนึงถึงถูกหรือผิดนะ รักษาตัวตนสถานภาพ ของตนเองไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นไม่ยอมให้ใครมาเหยียดหยาม ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ไม่ยอมให้ใครมารังควาน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่ภาวนาถ้าเราเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอย่างลึกซึ้งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ช่วยดูเรา ตรวจสอบเรา พัฒนาเรา สรุปแล้วก็คือเป็นครูเราได้ทั้งนั้นเนี่ย เป็นครูเราได้ทั้งนั้น ครูที่ให้ทำตาม หรือไม่ให้ทำตาม เป็นสิ่งที่ บอกเราสอนเราเตือนเราได้ทั้งนั้นเลย ให้ทันกิเลสตัวเอง อย่าหลง คารมกิเลส ที่มันชอบปกป้องอัตตาและทิฏฐิของตนเอง เพราะอัตตาและทิฏฐิของตนเอง ใช่ไหม ที่มันทำให้เราทุกข์ ที่มันทำให้เราไม่ไปหน้ามาหลังสักทีนะ ใคร ที่มาช่วย ทำลาย อัตตาและทิฏฐิ ให้มันเล็กลงให้มันหายไปขอบคุณเขา มันไม่มีสิ่งใดเลยที่เราจะเป็นปฏิปักษ์ต่อมัน ทุกอย่าง มันเป็นมิตร ทุกอย่าง มันเป็นสิ่งสอนเราเตือนเราได้ทั้งนั้นเลย อุปนิสัยในการที่เรา ดู ที่เราสังเกต เพื่อที่จะสอนตนเองเตือนตนเองอยู่เสมอเนืองๆ เราอยู่กับตัวของเราคนเดียวเราก็มีอุปนิสัยที่ บอกตนเองเตือนตนเองระวังตนเอง ไม่ให้ตนเองเนี่ยมันพลัดหลงไปกับอารมณ์ เราดูตนเอง เราใส่ใจตนเองอยู่อย่างนี้ทุกขณะจิตเนี่ย ไม่มีสิ่งใด ไม่มีอะไร ที่มันจะทำให้เรา พัดหลงไปในอารมณ์ แห่งความรู้สึกนึกคิดนั้นได้ เพราะมาตรฐานของเรา เรากอบกู้ จิต ออกจากอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ได้แล้ว คำพูดใด รูปใด สิ่งใด สัมผัสใด ความคิดนึกใดก็ตาม มันจะเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์มันอยู่ที่ว่า เรา จะพลัดหลงเข้าไปกับมันหรือเปล่า ถ้าเราไม่พลัดหลงเข้าไปกับมัน อารมณ์ก็สักแต่ว่าอารมณ์ เราเคารพพ่อเรา เรานับถือพ่อเรา เราเชื่อพ่อเรา เราเอาพ่อเราเป็นใหญ่ อาเป็นน้องพ่อ อาจะมาเป็นใหญ่กว่าพ่อไม่ได้ อาในที่นี้คืออารมณ์ อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปคอยตามมัน เชื่อพ่อดีกว่า พ่อคือผู้สอน พ่อคือผู้บอก พ่อคือผู้ให้กำลังใจ พ่อสอนเรา พ่อเตือนเรา ให้หนักแน่นให้มั่นคง อย่าไหลไปกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง วันๆเนี่ยเราเห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งของเราบ้างไหม หรือเราเก่งตั้งแต่หาเรื่องมากลบเกลื่อน เพื่อที่ ให้เราไม่ได้เห็น อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งของตนเอง ถ้าเราเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราเป็นคนหนีความเป็นจริง เราเป็นคนหนีตนเอง แล้วเมื่อไหร่ล่ะ คำว่าดวงตาเห็นธรรมจะเกิดขึ้นกับเราได้ ดวงตาเห็นธรรมมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ สิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ก็คืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งซึ่งอยู่ในใจเรา ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เราเห็นอารมณ์ ทันอารมณ์ และอยู่เหนืออารมณ์ได้ด้วยการกอบกู้ใจออกจากอารมณ์ให้ได้นะ ถ้าเราทำได้เช่นนี้เนี่ย เราจะไม่มีคำว่าน้ำตาคลอเบ้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ความเศร้าโศกความเสียใจ จะไม่มีกับเรา เพราะเราเป็นคนที่อยู่เหนืออารมณ์ อยู่เหนือความรู้สึก เหนืออารมณ์เหนือความรู้สึก นั่นแหละคืออยู่เหนือโลก ชนะโลก คนอยู่เหนือโลก ชนะโลก ก็คือคนที่ มีดวงตาเห็นธรรม